สถานะตอนนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ
เออ
เป็นพี่น้องที่สนิทกันเรื่อยๆ คือเราก็มีโอกาสได้เจอกัน มีโอกาสได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันมีคนคนหนึ่งพูดกลางคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ผมไม่ได้นั่งติดกันนะครับ
ครับ
เขาแซวทุกคนนะ
เออ
อย่าให้ผมมีไมค์พูดบ้างนะวันนั้นผมแซวคืนเลยนะ พีพีอ่ะพูดแล้วต้องหานิดนึง
อ่า
มันก็เป็นอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปนั่นแหละครับ โอ้ยเหงื่อแตกแล้ว อ๋อ
อ๋อ ก็เลยเออ
พี่วูดดี
เอ้
ใช่ไปเป็นแขกแบบเซอร์ไพรส์ครับผม
อ จ้า
ใช่ครับ
ก็เห็นว่าไปนั่งรอหลายชั่วโมง
รอหลายชั่วโมง ใช่ เราไปเป็นแขกอะเราไปเซอร์ไพรส์ทุกคนเราก็สามารถรอได้
เออแต่มันนานอยู่นะ
นานอยู่ไม่ทำไมอ่ะทำไมเวลาแบบพีพีไปรอบิวกินแบบเซอร์ไพรส์บนคอนเสิร์ตพีพียังรอได้เลย
เออ อาจจะไม่เป็น
guest ทุกคนยังรอได้เลย
อ่า
แต่เขาเป็นพีพีบิวกินไง
เออ
เราเปรียบเป็นพีเราเป็นปางกับโอบเป็นพีพีบิวกินเหรอ
ไม่ใช่เราเราหมาย
เราไปดูปรางตอนไหน
เราหมายถึงว่าเออแบบ guest ตามนู่นนี่นั่นเวลาไปแบบเป็น special guest อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปรอได้
อ่า
อ่า
ใช่แล้วทีมงานเหมือนกับวันนั้นคือมันเป็นเหมือนการถ่ายเทปแรกๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ยังถ่ายแบบเซตระบบไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่ามาขอโทษว่าเออนานนิดนึงนะอะไรอย่างงี้
แล้วเราไปเซอร์ไพรส์เขาต้องไปแอบที่ไหนไม่ให้เขารู้ว่าเรามาเซอร์ไพรส์
ตอนแรกเราหลับในรถเราก่อนครับ เรากินแล้วเราก็หลับในรถเราแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วเราก็แอบไปอยู่ที่รถตู้ของทีมงานแล้วก็ขับวนตามไปเรื่อยๆครับ
โดยปกติโอบเป็นคนรอคนได้นานขนาดไหน
ผมรอคนได้นานอยู่แล้ว ผมรอคนได้นานตลอดอยู่แล้ว
แต่ความตั้งใจเราสูงนะแบบว่าแบบยอมรอนานยอม
ปกติเวลาโอไปออกกองไปทำงานผมก็รอทุกคนครับผมใช
ไอ่้ตอนเขาติดต่อมาคือแบบว่าเฮ้ยคิวว่างเลยเหรอหรือยังไง
จริงๆมันก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้นครับหมายถึงว่าคือเราก็รู้สึกว่าคือเหมือน
แต่ยอมเคลียร์ให้เหรอ
<laughs> เหมือนรายการเขาอยากแบบว่าเอออยากจะให้เราไปออกจริงๆเขาให้ความสำคัญกับเราจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเออได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวผมพยายามเคลียร์คิวให้แล้วกันนะครับอะไรเงี้ยเพราะตอนเช้าผมก็ต้องแบบไปโปรโมทเพลงช่วงนั้นยุ่งกับโปรโมทเพลงที่สองอยู่
คือช่วงนี้จะได้เห็นว่าคุณสองคนไปไหนด้วยกันบ่อย
ครับเห็นที่ไหนครับ
ที่คอนเสิร์ตอะค่ะ
<laughs>
เขาเห็นกันทั้งฮอลเลย
ครับเพราะว่ามันมีเอ่อมันมีคนคนหนึ่งพูดกลางคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะแต่ผมไม่ได้นั่งติดกันนะครับ
ครับ ครับ
ผมไม่ได้นั่งติดกันนะขยับไปอีกสองคนนะ
แต่ว่าไปได้ไปด้วยกันไหมครับ
อ่า นี่มันเป็นแผนหรือเปล่า
หรือมันยังไงเอ่ย
มันเป็นแผนหรือเปล่า
มันไม่ได้เป็นแผน
เออ
ใช่จริงๆแล้วคือเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เหมือนกับพอกินนะครับหมายถึงว่ามีมีคอนเสิร์ตใหญ่เราก็ไป support น้องอยู่แล้วเนาะเราก็เลยแบบว่าเออมีการถามว่าเอออยากไปดูไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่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 
เราก็คือเราชวนเขาไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน
ครับหมายถึงว่าเป็นเป็นการแบบว่าเอออยากไปดูไหมเพราะเห็นช่วงนี้เขาแบบว่าอยากจะแบบไปดูศิลปินเยอะแยะมากมายอะไรอย่างงี้
อืมพอพีพีเขาแซวขนาดนั้นยังไงคะเพราะเขาบอกว่าเจเจต้าเหนิงก็มาเป็นคู่คุณก็มาเป็นคู่
ครับ ครับ พี่ๆเขาก็แซวไปเรื่อยแบบนั้นอยู่แล้วพี่ๆเจอเขามันก็เป็นเรื่องปกติเขาแซวทุกคนนะ
อ่า
อย่าให้ผมมีไมค์พูดบ้างนะวันนั้นผมแซวคืนเลยนะ
แต่ว่าทุกคนที่เขาแซวก็คือจะมีเขาคงความเป็นจริงอยู่
ฮะ
จริง
จริงเหรอ
พูดจริงทั้งนั้นเลยนะที่เขาพูดอยู่เนี่ย
เอาจริงๆนะอืมพีพีอ่ะพูดแล้วต้องหานิดนึง
อ่า
เออพีพีพูดแล้วต้องหานิดนึง
อ่าแปลว่าคือเราไม่ได้ไปสถานะของความเป็นคู่เหร
เออ
จริงๆแล้วเราก็เชิญทุกคนไปคือทุกคนตอนนั้นคือเป็นห้องเป็นห้องที่แบบว่าอยู่ในห้องที่เป็นของนาดาวอะไรเงี้ยครับผมใช่ก็คือเราก็มันก็มีแบบว่าเออเราก็ชวนเขาไปนั่งด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับ
สถานะตอนไหนตอนนี้เป็นยังไงฮะ
สถานะตอนนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ
อ่า
เออ
เหมือนเดิมคือยังไง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมคือ
เหมือนเดิมก็คือมันก็เป็นเป็นพี่น้องที่สนิทกันเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
อ่ะ
อ่าอ่าถ้าเดิม
แต่เมื่อคราวที่แล้วอบพูดว่าอบเปิดใจนะมันเปิดใจไปถึงไหนแล้วอะคะ
ใช่ โอบเปิดใจหมายถึงว่าโอบไม่ได้เปิดใจแค่แบบว่า คนนี้คนเดียวโดยเฉพาะเลยคือโอบก็เปิดใจให้กับทุกๆคนเลยครับหมายถึงว่าใครที่จะเข้ามาหรืออะไรอย่างงี้
แต่ตอนตอนตอน ตอนปรางสั่งเขาก็บอกเขาก็เปิดใจ
เปิดใจ
เออ
ก็เปิดใจ
คนเปิดใจ
ต่างคนต่างเปิดแล้วมันตรงกันไหมตรง
คนเปิดใจสองคนนะคะ
ติดตามไหมติดตามไหมตอน
กันไหม
ติดตามอยู่บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมก็แบบมีฟังบ้างครับ
อ่า ต่างคนต่างเปิดแล้วมันตรงกันไหมอะ
อะไรนะครับ
ประตูใจต่างคนต่างเปิดแล้วมันตรงกันไหม
โอ้ยิงเข้าประเด็นขนาดนี้เลยเหรอ ไม่หรอกมันก็เป็นเหมือนการแบบว่าคือเราก็มีโอกาสได้เจอกันมีโอกาสได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ครับผมใช่
ก็คุยคุยกันทุกวันเลย
ไม่ได้ทุกวัน <laughs> ไม่ทุกวัน
โอ้โอกาสมันยัง
เพราะว่า
ไม่ไม่ได้เจอกันทุกวันด้วย
มีโอกาสมันยังมีโอกาสมันยังมีใช่ไหมโอ
โอกาสมันยังมีไหมอันนี้คือโอก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันครับผมใช่
คือแต่พอแบบว่าคุณไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยหลายคนก็แบบว่าเอ้ยคุณก็ดูเหมาะสมกันดีนะคะ
ครับ อ่าใช่ก็ขอบคุณเขาที่เห็นความน่ารักไงใช่หลายคนโอบเห็นแล้วหลายๆคนแบบว่าตามสื่อโซเชียลต่างๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณอะไรเงี้ยครับผมใช่
แต่ละ เรา
อะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนก็บอกว่าเราสองคนเนี่ยเหมือนสร้างกระแสกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โหย คืออย่างที่โอบอกแหละบอกไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วด้วยว่าหมายถึงว่าการที่เราเหมือนอยากไปแสดงความยินดีกับเขาอะเราไม่ได้ทำเพื่อการที่เราจะไปสร้างกระแสหรือว่าอะไรแบบนี้คือเรารู้สึกว่าการที่วันวันหนึ่งเรา อยากจะไปแสดงความยินดีกับคนคนหนึ่งอะครับเรารู้อยู่แล้วว่าการที่แบบว่าเหมือน พอมันเกิดกระแสขึ้นมาแล้วอะวันหนึ่งที่เราไปทำอะมันจะมีกระแสทางด้านเนี้ยตีกลับมาเหมือนกันว่าเฮ้ยเราทำเพื่อเกิดกระแสหรือเปล่าแต่คือสุดท้ายแล้วในเมื่อเราทำเพื่อมันเกิดเพราะเพราะว่าความรู้สึกของเราจริงๆแล้วทำไมเราเราจะต้องไปแคร์กับอะไรแบบนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอก็อยากจะให้เข้าใจในมุมมองของโอบบ้างว่าเออเราทำไปเพราะว่าเราอยากจะไปแสดงความยินดีกับเขาจริงๆอะไรอย่างงี้
ถ้าพี่พี่ถามอบตรงๆว่าเขามันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้ไหมเท่าที่เราคุยกับเขามาสักพัก ความรู้สึกเราอืม
ตามความรู้สึกเราเหรอ
เออ
คือโอก็รู้สึกว่ามันก็หมายถึงว่าณปัจจุบันนี้ครับโอรู้สึกว่าโอก็อยากจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาตินะหมายถึงว่าโอไม่ได้อยากจะไปเร่งรัดอะไรโดยการให้สถานะหรืออะไรแบบนี้นะครับหมายถึงว่าโอก็รู้สึกว่าก็ลองปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปดูก่อนว่ามันจะแบบ work หรือไม่ work อะไรอย่างเงี้ยก็คือให้อนาคตแบบเป็นคนตัดสินใจเองว่ามันจะเป็นยังไง
แต่คือเราก็คุยกับเขาในสถานะที่มากกว่า
สนิทขึ้นเรื่อย
มันเป็นการปรึกษากันมากกว่าครับหมายถึงว่าพอเรามีเรามีข่าวเรื่องเรื่องแบบว่าเออเขาเจออะไรมาบ้างหรือแบบมันทำให้อย่างพวกแบบมีกระแสว่าเออเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยอะไรยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ๆความสนิท
ตอนนี้ครับ ก็เปิดถ้าตามที่เขาบอกถ้าเขาบอกว่าเขาเปิดใจเนี่ยหมายถึงว่าโอก็บอกไปแล้วว่าโอเปิดใจหมดแล้ว
สถานะก็สนิทกันขึ้นเรื่อย
ครับผม
แปลว่าคือโอบก็อ่ะถ้า คือโอบก็เปิดใจถ้าสถานะของ
อ่ะแน่ถามตะกึกตะกักเลย <laughs> อ่ะ
อ่ะก็หมายถึงว่าคือคุณเปิดใจให้เขาเอางี้ก็ถามตรงๆคุณเปิดใจให้เขา
ครับผม เปิดใจให้คนทุกคนเลย
ๆอ่า
อ่ะแล้วมีคนอื่นเขามาคุย
โอ้โหเป็นศูนย์
อ่าก็เหลือคนเดียว
อ่ะแปลว่าตอนนี้มีคนเดียว
ก็เหลือคนเดียว
ไม่ ไม่หมายถึงว่าเราก็แบบว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมายถึงว่าไปหาไป
อ่า
ตั้งใจหาอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบ ดี เอ็ม มาเยอะแยะเรายังไม่ตอบเลย
อ่
อ้าวจริงเหรอ
เออ
า
มีคน ดี เอ็ม หาคุณเยอะเลยเหรอ
เยอะเลย
เออนอกวงการอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเขาดีเอ็มมาว่าไงอ่ะส่วนใหญ่เป็น
เขาก็ส่งหัวใจมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รู้เลยอยากได้อะไร อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เราก็ไม่ได้ตอบคือเราไม่เคยตอบอะไรพวกนั้นอยู่แล้ว
ตอบคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
อันนั้นมันแบบว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร อันนั้นเป็นการที่อยู่ใน message request ครับผมไม่ได้ follow กันหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาแบบ ดี เอ็ม มาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า feedback ที่เขาลงรูปคู่ก็น่ารักแล้วก็แรงมาก
ใช่เหงื่อแตกอีกแล้วโอ้ย เฮ้ยทุกทีเลย
เออเขาเขาลงรูปคู่เราเราจะลงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้ยยังไม่ได้ลงเลยเพราะว่าเหมือนตอนนั้นนะครับคือเขาก็ถ่ายไปค่อนข้างเยอะคือส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะอยู่ในเครื่องเขามากกว่า
จ้ะ เออ
ใช่ครับ
ผมรู้สึกมีพลังไหมกำลังใจไหมเพราะว่าคนเชียร์เยอะมากนะ
โอ้ยจริงๆมันก็เป็นกระแสตอบรับที่ดีนะครับหมายถึงว่าทุกคนก็ให้กำลังใจกันคือเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วอะไรที่คือเหมือนโอบอะอยู่ในวงการนี้คือโอบเป็นคนที่ ทำให้ทุกคนมีความสุขอะครับหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าทุกคนมีความสุขโอบก็มีความสุขไปกับทุกคนครับ
ยังเขินอยู่ไหมครับไปไหนมาไหนคนจะแซวเรื่องนี้เยอะจริงๆอ่า
ทุกวันนี้คนพูดทุกๆแบบ
ทั้งวงการ
ทุกๆย่างก้าว
เออ
เออ
ไปไหนคนถามตลอด
ว่าเขาถามว่า
ใช่ครับ
ถามว่าอะไรอ่ะ
ว่า
ถามว่าอะไรนะ <laughs> เป็นแฟนกัน
เขาถามว่าอะไรยังไม่อยาก
เขาถามว่าจริงปะเนี่ย
อ่าแล้วจริงปะเนี่ย
แล้วเราตอบเราตอบว่าเรา
เราก็
แล้ว
ตอบว่า
ตอบว่า
ตอบไหม
ไม่รู้
แต่เราไม่ได้ปฏิเสธ
<laughs> เราก็ไม่ได้ตอบว่าเราก็บอกว่ามันก็เป็นอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปนั่นแหละครับ
แต่
โอ้ยเหงื่อแตกแล้ว
เขาได้ยาวขนาดนั้น
ทุกวันนี้ต้องพกทิชชู่ซับเหงื่อตลอดใช่ไหมเพราะ
ชับเพราะว่ามีคนถามจี้ผมอย่างนี้เรื่อยๆอยู่ตลอดเลยครับผมเหมือนเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องสงสัยยังไงก็ไม่รู้ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องตะกุกตะกักแล้ว
ครับผม
แต่แต่แต่แฟนคลับ
นี่ถ้าถามมินิผมพูดหลุดพูดแล้วเนี่ยอ่าล้อเล่นไม่หลุดไม่หลุด
แต่แฟนคลับเราก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ
ใช
เออในเรื่อ่งของความรักของเราว่ากลัวกลัวจะผิดพลาดอะไรขึ้นมามันจะ
อ่า
ใช่คือหมายถึงว่าทุกคนเขาก็หมายถึงทุกคนเขาก็เป็นห่วงครับเขาก็รู้สึกว่าเออหมายถึงว่าอยากจะให้เราแบบว่าได้เจอในสิ่งที่ดีได้เจอความรักที่ดีอะไรเงี้ยคือเราก็ขอบคุณเขานะเพราะว่า
บอบช้ำ
เขาก็คงเห็นเราเติบโตมาเรื่อยๆแหละในตลอดระยะทางที่แบบเราแบบมีความรักมาอะไรเงี้ยครับผมเราก็ขอบคุณเขาครับผมใช่
คือความรักครั้งต่อไปของโอบมันจะต้องแบบ คิดหรือวางแผนอะไรมาก
มันก็ค่อนข้างจริงจังอะนะครับหมายถึงว่าในในในยุคเอ่ออายุของโอบตอนนี้มันกำลังจะถึงสามสิบแล้วคือหมายถึงว่าเราอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมายถึงว่าเราอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรที่มันแบบเด็ดขาดขึ้นหรือว่ามีการคิดวิเคราะห์ที่มากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรที่ไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันจะทำให้เป็นการคัดคนออกไปจากชีวิตเราได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมเลย
เราระมัดระวังมากขึ้นนะฮะในการที่แบบว่าจะรักใครสักคนจริงๆอะไร
โอ้จริงๆแล้วก็คือเราระมัดระวังขึ้นครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการที่เอาข้อนี้มาปิดกั้นตัวเองมากกว่าคือเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ใช่เอาเรื่องนี้มาเป็นที่ตั้งแล้วทำให้เราไม่เปิดใจกับใครเลยอะไรเงี้ยครับใช่
แต่ว่ารักครั้งต่อไปคือโอบจริงจังแล้วแหละคนที่เข้ามาคือ
โอบจริงจังกับทุกครั้งนะใช่โอบจริงจังกับทุกครั้งแล้วโอบตั้งใจกับทุกครั้งเลยใช่
อ่า
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ